ไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือมีแต่ความรู้สึกว่ามันเป็นกิเลสมันเป็นความโลภเป็นความที่จะมาเอาด้วยความโลภอย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีที่ถ้าอันนี้คือในในเชิงของมนุษย์ใช่ไหมคะที่เห็นภาพเลยว่าลักษณะอย่างนั้นน่ะรุมแบบขอทานขอทานอย่างเงี้ยนะคะเอ่อที่บางประเทศอ่ะบางประเทศเนาะที่มารุมแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะรู้สึกว่าโอ้มันไม่ไม่ปลอดภัยละถ้าเปรียบเทียบกันกับเอ่อในจิตวิญญาณล่ะคะหลวงพ่อถ้ามีจิตวิญญาณที่เขาก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจอะค่ะแล้วเขาก็มีแต่ความโลภที่จะต้องเอาเอาเอาอย่างเงี้ยแล้วก็มารุมอย่างเงี้ย
ตัวเดินลุมเหรอตัวเดินลุมเหมือนกันใช่ไหม
เอ่อ อันเนี้ยคือเลยจะถามหลวงพ่อว่ามีมีวิธีการอย่างไรหรือหรือควรทำอย่างไร
ก็ก่อนจะทำพิธีเราก็เปล่งสัจวาจาว่าขอให้วิญญาณเป็นระเบียบมาตามมาเรียงลำดับตามบุญบารมีขอให้เทพเทวดาช่วยจัดสรรให้ได้มารับบุญรับกุศลรับข้าวของเมื่อรับแล้วก็ขอให้ได้ออกจากจุดเพื่อไปอยู่ในที่ของตนเองคือมันอยู่ที่เจ้าภาพประกาศและขอให้เป็นกฎกติกาและขอให้เทพเทวดาที่มีหน้าที่ดูแลเหมือนตำรวจอะต้องคอยกันออกไปใครฝ่าฝืนถือว่าเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นก็จะมีเวรมีกรรมมีบทลงโทษเราก็ปรารถนาอยากจะแบ่งปันให้ทั่วถึงเพราะนั้นแต่ต้องเป็นระเบียบไม่ใช่วิญญาณเป็นผู้ที่ผิดศีลข้อสองคดโกงลักขโมยอีกได้แล้วเอามาเอาอีกแล้วมาสร้างความเดือดร้อนอย่างเงี้ยจะนี้จะถือว่าเขาอ่ะมีความผิดจะต้องถูกลงโทษด้วยเจ้าหน้าที่เทวดาที่คุ้มครองอันเนี้ยเขาก็จะรู้ว่ามีการประกาศว่าให้เป็นแถวเป็นแนวเหมือนกับเราอ่ะถ้าเราสวดมนต์หรือเราปฏิบัติธรรมแล้วเราก็เที่ยวไปบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายมาเอาส่วนบุญกุศลกับเราเขาก็มาทั้งๆที่เรายังไม่เสร็จอ่ะมันก็มาเดินในบ้านวุ่นวายไปหมดเพราะเราไม่กำหนดว่าเมื่อเรายังไม่ถึงเวลากรวดน้ำอย่าเข้ามาในบ้านเราแล้วเวลาเราอุทิศผลบุญให้ไปรอรับข้างนอกรับเสร็จแล้วให้ออกไปเลยไม่ใช่เราบอกว่าเอาเข้ามาร่วมกันมาเอาบุญทุกคนเข้ามาเอาบุญเลยมันก็มาเพราะว่าเราเป็นคนบอกไงเขาก็ไม่มีไม่มีความผิดเพราะว่าเราไม่ได้ปฏิเสธว่าห้ามเข้าห้องนั้นห้องนี้ห้ามเข้าบ้านเมื่อนั้นเมื่อนี้มันก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งอ่ะโอ้โห
ค่ะ
หลวงพ่อไม่ไหวแล้ว มันมาเต็มบ้านเลยทำไมอ่ะหลวงพ่อบอกว่าให้อุทิศให้ดวงวิญญาณ มันมาหมดเลยมาแล้วไม่ไปด้วย เอ้า แล้วเธอไปพูดว่าไง ก็ตามที่บอกไงบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณมาเอาส่วนบุญด้วย คราวนี้มันก็มาตั้งแต่ยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วมันก็ไม่ไป เมื่อเกาะอยู่เนี่ยมันก็เดินขึ้นห้องขึ้นห้องเต็มทั้งบ้านเลยบอกว่าไม่ไหวแล้ว เธอก็ไปประกาศ เธอก็บอกกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับปู่เวทก็ได้บอกว่า ช่วยให้บริวารมาจัดการให้ทีหนึ่ง เราจะอุทิศผลบุญแล้วก็ขอให้วิญญาณเนี่ยอยู่นอกบ้านเรามารอรับส่วนบุญที่เราจะแผ่ไปนอกบ้านเมื่อรับแล้วก็ให้ไปเลย ไม่ต้องมาเข้ามาในบ้านเรา เพราะว่า เราไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา มาอยู่ในบ้านเรา เมื่อได้แล้วให้ได้บุญให้ให้เป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็ให้พ้นจากความทุกข์ทรมานแล้วก็ให้ไปเลย อันนี้อยู่ที่เราไงตั้งกติกา ถ้าเราไม่ตั้งกติกามันก็ไม่เป็นความผิดของเขาหรอกเขาก็มาเดี๋ยว
ค่ะ
ไม่ได้บอกนี่ว่าให้รับครั้งเดียวบอกว่าจะแจกก็แจกแล้วได้แล้วก็เอาอีกอ่ะ บอกว่าให้แจกคนละหนึ่งชิ้นใช่ไหมได้แล้วให้ออกไปเลย ไม่ต้องมาเข้ามาในบ้านอีกเงี้ย มันก็จะไม่มีใครมาวุ่นวายไม่งั้นมันก็เดิน เข้าห้องนู้นห้องห้องนี้มันก็ถือว่า บ้านนี้เขาไม่ว่าอะไรเขาบอกเข้ามาได้เลย ยังไม่ถึงเวลาก็เข้ามา ได้แล้วก็ไม่ไปก็จะอยู่งี้เข้าใจป่ะ จุดธูปให้เป็นเรียบร้อยฟ้าดินเป็นพยานเขาก็มาทำงานแล้วนะ ข้าพเจ้าจะสร้างกุศล จะแจกบุญแจกทานแล้ว ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทพเทวดาที่มีหน้าที่ปกปักรักษา ช่วยมาจัดการด้วยนั่นแหละ
ค่ะ
ตามนี้
ค่ะสาธุค่ะ กระจ่างค่ะ
เราจะไปโทษเขาไม่ได้หรอก เผลอๆมันก็มารื้อบ้านเราด้วยเพราะว่ามันบอกให้ทุกอย่างใครอยากได้เอาไปเลย แล้วก็เดินทำแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยช่วยด้วยให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเราจะได้อุทิศผลบุญได้ทุกวันและจะได้ มีความผาสุกกันทั่วหน้าคนที่ยังไม่ได้ก็จะได้ด้วย กติกาเหมือนโลกนี่แหละเทวดาเขามี เจ้าที่เจ้าทางเขาก็เป็นลูกน้องปู่เวทปู่เวทเขาก็ทำดูแลทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกอะไรของเขานี่แหละ บอกปู่ยมด้วยก็ได้มันก็ไม่มีปัญหานี่ เรียบร้อยไหม
ค่ะกระจ่างแล้วค่ะ
สาธุ
ค่ะสาธุค่ะ